สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พิรพลครับวันนี้มีสุดยอด ข่าวดีของวงการของนักกีฬาไทยนะครับแล้วก็เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับน้องๆทุกคนที่อยากจะเป็นนักกีฬาระดับโลกต้องบอกไทยตอนนี้มีทีมมีนักกีฬาซึ่งผลงาน ระดับโลกวอลเลย์บอลสาวเราอยู่ที่ สิบสี่ นะครับเทนนิสในอดีตเราเคยมีซุปเปอร์บอลภราดรศรีชาพันธ์เป็นมือเก้าของโลกแบดตอนนี้เรามีเมรัชนกนะครับเป็นมือสองของโลกแล้วก็ตอนนี้ณวันนี้วินาทีนี้เด็ก แล้วก็ดังที่สุดโปรเมเอริยานะครับเรื่องราวน่าสนใจอย่างนี้ครับกว่าเธอจะมีวันนี้ปีที่แล้วนะครับเธอไม่ผ่านการตัดตัวหรือว่าภาษาชาวบ้านก็คือตกรอบแรกสิบรายการติดต่อกันความผิดหวังความเจ็บปวดจากปีที่แล้วมาปีนี้มาดูกันครับว่าเด็กอายุเพียงแค่ยี่สิบสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับโปรเมนะฮะแข่งที่อเมริกาจบอันดับที่สี่ครับเท่ากับว่าผลงานของเธอโดยรวมในปีนี้ทำให้เธอคว้ารางวัล Player of the Year นะครับหรือว่าผู้เล่นที่ฟอร์มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันสิบหก ดีที่สุดครับในเดือนพฤษภาคมเธอสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟคนแรกที่คว้าสามแชมป์ติดต่อกันเป็นสามแชมป์ในเดือนเดียวครับส่วนปลายเดือนกรกฎาคมเธอเป็นแชมป์ระดับเมเจอร์ก็คือ British Open ที่อังกฤษนะครับก่อนจะมาซิลแชมป์ที่ห้าปลายเดือนสิงหาคมที่แคนาดาครับเท่ากับว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปนี้ ของสาววัยเพียงยี่สิบเธอจัดไปห้าแชมป์นะครับและเป็นมืออันดับที่สองของโลกเป็นนักกอล์ฟที่ฟอร์มดีที่สุดในปีนี้เธอได้โบนัสจากรางวัลนี้หนึ่งล้านเหรียญหรือว่าสามสิบห้าล้านบาทเท่ากับว่าในปีนี้ปีเดียวนะครับเด็กอายุเพียงแค่ยี่สิบทำเงินจากการเล่นกอล์ฟทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านบาท สุดยอดจริงๆนะครับ